มันก็มีบางมุมที่
ครับ
มันเลวร้ายจริงๆ เทรดเสียไม่พอมันเครียด เครียดไปจนความสัมพันธ์อะไรต่างๆนานาไม่ดีเลยทะเลาะกันกับแฟน
ครับ
ทะเลาะกันกับคนในครอบครัว ทุกอย่างมันลบไปหมดเลย เรียกได้ว่าเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายจริงๆ
อืม สวัสดีครับ พบกับ Innovest Podcast นะครับ วันนี้ก็อยู่กับคุณเบเทอร์เช่นเคย
ใช่ครับ
แต่ว่าในเนื้อหาวันนี้คือเราต้องเล่ากันก่อนว่าคุณเบสเทอร์เนี่ยเขาคือพนักงานประจำคนหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็คือมีภาพฝันที่สวยงามเลยในอาชีพเทรดเดอร์
ใช่ครับ
บอกว่าจะลาออกมาอยากจะมาใช้ชีวิตซื้อเวลากลับมาได้
อืม ใช่
แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เบสเทอร์เนี่ยคือมาร้องไห้กับผมเลย
ครับ
แล้วก็บอกว่าอาชีพเทรดเดอร์มันยังใช่กับผมอยู่ไหมพี่
อืม
มันก็มีจังหวะที่มันเลวร้ายอยู่ ผมก็เลยอยากจะให้คุณเบเทอร์เนี่ยได้มีโอกาสนะครับ ผ่านช่องทาง Pok Innovest Podcast เชื่อว่ามีอีกหลายคนนะครับที่อยากจะลาออกมา แต่เส้นทางเทรดเดอร์มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ใช่ครับ
แล้วเดือนที่เลวร้าย เดือนที่มันตลาดไม่เป็นใจ
อืม
เดือนที่เราเทรดแล้วเราเจ๊งเราเสียไปเยอะ ในห่วงเวลานั้นเนี่ยมันคือประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่
วันนี้คุณเบเทอร์ก็มีเรื่องเล่านะครับ
ใช่
ก็เลยอยากจะให้คุณเบเทอร์ได้เล่าหน่อยว่าประสบการณ์ในวันนั้นเนี่ย ในเดือนนั้น ในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย
อืม
มันเลวร้ายยังไง
ก็คือ เราอาจจะฟังแค่มุมดีๆ
ครับ
เราอาจจะฟังแค่จุดที่มันเป็นเป้าหมายจุดที่มันเป็นภาพที่สวยงาม
อืม อืม
ทีนี้มันก็มีบางมุมที่
ครับ
มันเลวร้ายจริงๆ
ครับ
เราไม่เคยเจอและเราไม่อยากเจอกับสิ่งสิ่งนั้น แต่มันได้เจอ
อืม ครับ
เหตุการณ์ที่ผมกำลังจะแชร์คือ ตอนนั้นผมเทรดเสียก็แล้วกัน
อืม
เทรดเสียไม่พอ
ครับ
มันเครียด เครียดไปจนความสัมพันธ์อะไรต่างๆนานาไม่ดีเลย มีปัญหา
มีอะไร
มีปัญหากับแฟนทะเลาะกันกับแฟน
ครับ
ทะเลาะกันกับคนในครอบครัว
ครับ
เหมือนแบบว่าทุกอย่างมันลบไปหมดเลย
ครับ
มองคนอื่นก็อคติ มองคนอื่นก็คิดลบไปหมดเลยไม่มีพลังงานบวกออกจากตัวเราเลย
อ่า ครับ
แย่ไม่พอ ตังก็จะหมดอีก
โอ้โห
มันไม่มีอะไรดีเลยช่วงนี้ แต่มันก็ผ่านมาแล้ว
เข้าใจไปเรื่องเลย
คือเรียกได้ว่าเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายจริงๆ
อืม
ซึ่งมันมาจากอะไรเนี่ยต้องมาถามว่ามันมาจากอะไร
เออ ผมก็อยากรู้
เออ
เดี๋ยวลองแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ถูกต้อง ก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมโอเวอร์เทรด
ครับ
อยากรวย
อ่า
โดยใช้ความเสี่ยงนี่ไม่เหมาะสมกับพอร์ตของตัวเอง
ครับ
มันอยากรวยเดี๋ยวไม้นี่แหละเทคนิคของตัวเองมันใช้ได้ดีแล้วอ่ะ
เออ ท่านี้ท่าถนัดกูเลย
ถูกก็ overtrade ไปซะ
อ่า
overtrade คือการที่ออกความเสี่ยงเกินเอ่อเกินกับพอร์ตของเรา
ครับ
แล้วทีนี้สิ่งที่ทำมาสิ่งที่ปั้นมาพอร์ตที่ปั้นมา
อืม
แตกครับถูกต้องพอร์ตแตกความพอพอร์ตแตกแล้วเครียด
ครับ
เครียดจนเครียดจนถึงว่าหรือว่าทางนี้มันไม่เหมาะกับเราแล้ววะ
เออ
อาชีพนี้มันมันไม่ได้หรอก
มันใช่กูหรือเปล่า
มันจะใช่เราหรือเปล่า
มันเกิดความสงสัยระหว่างทาง
ถูกต้อง พอไปคุยกับแฟนแฟนเตือนแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ฟัง
เออ
ไม่เอา
เออ
คุณจะมาห้ามผมคุณจะคุณจะมาไอ้พูดร้ายกับผมเนี่ย
ครับ
ทั้งที่เขาพูดด้วยความเป็นห่วง
อืม
ทั้งที่เขาพูดออกมาด้วยทำให้เรานี่เตือนสติตัวเองนะ
อื ม
แต่ไม่สนใจไม่ฟัง
ครับ
ครอบครัวเป็นห่วงครอบครัวเอ่อต้องการที่จะเตือนต้องการที่อะไรกลับไปมองว่าเฮ้ยนี่คุณไม่สนับสนุนผมนี่คุณกำลังเอ่อไม่เห็นแนวทางที่ผมกำลังจะทำไปกล่าวร้ายกล่าวโทษคนอื่น
ครับ เออ อ่า
มันมาจากการที่มันมาจากตัวเราแล้วมันส่งออกไปหาคนอื่นด้วย
อืม
แล้วทีนี้เครียดเครียดจัดความสัมพันธ์อะไรกับใครก็ไม่ดี
ครับ
กลายเป็นว่าไม่มีอะไรดีเลยครับอาจารย์ก็
เรียกได้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยคือการเงิน
มัน ครับ
การเงินก็ไม่ work อยู่แล้วพอร์ตก็แตกการงานก็โอ้เละเลยตอนนั้นตอนนั้นเรียกได้ว่าเราออกจากงานประจำละ
การเงินไม่เวิร์กถูกต้อง เละดีครับ ลาออกมาแล้วใช่
แล้วก็มาเป็น full time trader แล้วก็มีรายได้ไม่กี่ช่องทางละ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็ก็อย่างว่ามันก็ไม่ได้ยังมันก็ไม่ได้มั่นคงอะไรขนาดนั้น
ถูกต้อง
เอ่อ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีด้วย
ใช่ครับ
เชื่อเลยว่าช่วงนั้นเนี่ยเห็นเบเทอร์มีช่วงหนึ่งแบบน้ำหนักขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ถูก
เออ เพราะว่าน่าจะกินเยอะใช่ไหมครับ
มันใช่
มันเครียด
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินเนี่ยมันมันจะมันจะผอมจะอะไรนะ
อ่ะ
ยิ่งเครียดยิ่งกิน
เออ
เอออืมไม่มีอะไรดีเลย
เออสุขภาพก็ไม่ดี ความรัก ความสัมพันธ์
ไม่ดี
มีช่วงนั้นที่เบเทอร์ว่าผมไม่ไหวแล้วพี่ เออ
อืม
มันยังใช่กับผมอยู่ไหม
อืม
แฟนก็ยังทะเลาะอะไรเงี้ย เออ มัน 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 deep down มากเลยเนาะ
ถูกต้อง
คือบางคนไม่รู้ว่าใครเคยเจอหรือไม่เคยเจอ แต่พอมันมีเหตุการณ์เนี่ย คือบางทีเขาบอกว่าความรักมันไม่ได้อยู่กับเงินทอง มันบางทีมันไม่จริงนะ
มันไม่จริง
ผมมองว่า
ถ้าไม่มีเงินผมเอาจริงๆนะถ้าไม่มีเงินความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ อ่า ถูก ถูก
ต้อง
อันนี้ถูกต้อง ทีนี้ใน ในเรื่องราวใน ในวันนั้นเนี่ย คือผมอยากรู้เหมือนกันว่า
กับ
คุณเบเทอร์เนี่ย คือตอนคิดลบจัดๆในช่วงนั้นเนี่ย
อืม
มันมี how to หรือว่ามีวิธีคิดยังไงอะ ที่ทำให้คุณเบเทอร์หลุดออกจากบ่วงพันธนาการตรงนั้นได้
อืมก็คือไปหาไปหาสาเหตุ
ครับ
เฮ้ย มัน มันเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ยมันมันเกิดแบบนี้ขึ้นมันเกิดความเครียดขึ้นมันเกิดอะไรจากพวกนี้มันมาจากอะไร
ครับ
ก็ได้ค้นพบแล้วว่าเฮ้ยมันมาจากตัวเราเอง
อ่า
มันมาจากความคิดที่มันผิด
อ่า
มันมาจากความคิดเอ่อมาจากความโลภมาจากความอะไรอย่างนี้ของเรา
อื ม
ผมก็เลยว่า งั้นเมื่อเห็นแล้วว่าสิ่งนี้มันทำให้เรา เทรดแล้วมันเสียขนาดนี้ความสัมพันธ์อะไรก็ไม่ดี
ครับ ครับ
งั้นเราปรับที่ตัวเรา
อ่า
งั้นเราปรับที่ตัวเราเราปรับที่กระบวนการคิดของเรา
คือเคร่งครัดในตนผ่อนปลนคนอื่นไปเลย
ถูกต้องครับมันคือคำนั้น
อืม
แล้วกลายเป็นว่า พอเห็นแล้ว
ครับ
พอเห็นพอเอ่อ พอเห็นแล้วแล้วผมก็จัดการกับความคิดตัวเองเป็นอันดับแรกเลย
ครับ
ยังไม่ต้องทำอะไรยังไม่ต้องเทรดไม่ต้องอะไรเลยเฮ้ย ตั้งตนก่อนเลยว่าต่อจากนี้ถ้าเราเลือกอาชีพนี้แล้ว
อ่า
เราจะ ทำมันให้ดีที่สุดและก็เราจะไม่ทำมันด้วยความโลภ
อืม
ถูกต้อง เพราะว่ามันเกิดจากความโลภที่เฮ้ยใช้ความเสี่ยงที่มันไม่เหมาะสมกับพอร์ตแล้วก็ overtrade ไป
ครับ
งั้น เราจะหยุดความคิดที่ โลภทันที
ไม่อยากรวยเร็วอยู่แล้ว
ถูกต้อง คือผมผมเคร่งครัดจนขั้นที่ว่าถ้าตอนไหนจะคิดโลภถ้าตอนไหนคิดอยากจะได้มากเนี่ย
อ่า
ให้หยิกตัวเองนะ
<laughs> หยิกหมายถึง
อ่าหยิกหยิก หยิกแขนตัวเองก็แล้วกันถ้าคิดเนี่ยมันต้องมันต้องถึงขนาดนี้เลยถ้าพยายามอยากจะคิด
<laughs> แขน อ่า
โลภถ้าพยายามอยากจะอยากอยากได้มาก
ครับ
ต้องหยิกแขนตัวเองไว้ก่อนเลยมันต้องเตือนตัวเองตั้งแต่ตอนนี้
อ่าอ่า ครับ
อ่ะพอทำอย่างนั้นได้แล้วอ่ะโอเค แล้วก็มาวางแผนใหม่
ครับ
พอวางแผนใหม่ปุ๊บเออ เราใช้ความเสี่ยงเท่านี้กับพอร์ตของเรา
อ่า
อ่าแล้วก็มีวิธีการก็คืออย่างที่บอกเลยวันหนึ่งก็อาจจะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเยอะไม่ได้ออกออเดอร์ออเดอร์เยอะเพราะว่ายิ่งออกออเดอร์เยอะยิ่งมีความเสี่ยงเยอะยิ่งยิ่งมีความเสี่ยงมากก็เลยเฮ้ยวางแผนอ่ามีระบบเทรดของตัวเอง
ครับ อืมใช่ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็ทำตาม แผนทำตามระบบเทรดของตัวเอง
ครับ
จัดการเนี่ยเรื่องจริงๆนะมันมีแค่นี้เลย
อืม
จากการเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเอง
ครับ
วางแผนงานวางแผนการเทรดของตัวเองและทำตามในสิ่งที่วางแผนมาให้ได้แค่นั้นเอง
อื ม อื ม ก็เลยทำให้เราหลุดพ้นจากเหตุการณ์เลวร้ายนั้น
ถูกต้อง
โอ้โหคือ
ใช่เลยครับ
เรียกได้ว่าผมผมอยากให้คุณเบเทอร์แชร์เพิ่มเติมหน่อย ตอนที่มันเจอเหตุการณ์เลวร้าย แล้วพอเราเจอวิธีคิดใหม่เราเปลี่ยนแปลงวิธีคิดแล้วเราเริ่มทำวิธีการใหม่
ครับ อืม
ผลลัพธ์ในการเทรดหลังจากนั้นเป็นไงบ้างครับ
โอ้โอเคเลยก็ หลังจากนั้นนะหลังจากนั้นคือ มันก็เริ่มกลับมาเทรดได้เป็นระบบ
อืม
ใช้คำว่าระบบเลยนะ เพราะว่า อ่ะ คิดออกมามีมี process มีอะไรชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ไม่คิดโลภไม่อะไรอย่างนี้ ใช้ความเสี่ยงที่เหมาะสม
ครับ อ่า
เมื่อทำตามระบบได้ การเทรดก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นในที่นี้ก็คือเฮ้ยมีรายได้เข้ามาอย่างอย่างสม่ำเสมอ อย่างเสถียรก็มีเทรดก็มีเสียบ้างบางจังหวะแต่มันก็อยู่ในแผนของเราตามเทคนิคของเรา
อืม ครับ อ
อย่างที่บอกเลยืไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ม ครับ
ทีนี้อ่ะพอการเทรดค่อนข้างดีขึ้น
อืม
มันก็กลับมาเรื่องเดิมครับว่าความสัมพันธ์มันก็ดีขึ้นตามเมื่อเราเมื่อมันออกจากภายในของเรา
อืม ครับ
ปรับปรุงภายในของเราได้ดีขึ้นแล้ว มันก็ออกไปสู่ภายนอก
อืม
พลังงานบวกของเราเอ่อ process การคิดของเราหรือว่ากระบวนการคิดของเราเนี่ย
ครับ
มันจะไปส่งพลังงานบวกให้กับคนอื่น
อืม
ทีนี้มันก็เรียกได้ว่าชีวิตก็ค่อนข้างที่จะกลับมามีความสุขขึ้น
ครับ
การเงินก็ดีขึ้น เพราะว่าทำตามระบบได้ชัดเจน
อ่า
การงานก็คือดี เพราะว่าทำตามระบบได้
ครับ
ความสัมพันธ์กับแฟนกับครอบครัวกับคนรอบข้างดีขึ้น เพราะว่าจัดการอารมณ์ของตัวเองได้แล้ว
ครับ
ทีนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็โอเค
อื
มันเสถียรในทุกด้าน
ม อื
อืม
ม
ถูกต้องครับ
โอ้ถือถือว่า work เลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในประสบการณ์ที่คนคนหนึ่งที่ผ่านมา
ครับ
คือเรียกได้ว่าวิธีคิดแล้วก็วิธีการเนี่ยค่อนข้างครบเลย
ครบ
อ่ะอยากให้คุณเบเทอร์เนี่ยฝากสั้นๆหน่อย
ครับ
สำหรับคนที่เขายังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่
อืม
คือเห็นละภาพฝันในอาชีพการเทรดโอ้โหมีรถหรูอยู่ที่แพง
อืม
ได้ไปเที่ยวมีสภาพทางการเงินแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ใช่ครับ
พอเจอเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ติดเหตุการณ์พวกนี้อยู่
ครับ
ติดปัญหาพวกนี้อยู่
อืม
เบเทอร์มีอะไรอยากจะฝากให้พวกเขาได้ฟังนะครับ
อืม จริงๆแล้วผมว่า หลายคนก็อาจจะเคยเป็นเหตุการณ์เดียวกันกับผม
ครับ
อ่ะ ทีนี้ครับ อยากจะฝากว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ
อืม
ไม่มี บางทีมันก็อาจจะมีได้เร็วแต่ได้มาง่ายๆนี่ไม่มี
อ่า เออจริงอันนี้จริง
<laughs> เข้มงวดครับผม เข้มงวดกับตัวเองพยายามทบทวนกับตัวเองดีๆ
ครับ ครับ
ทุกการกระทำทุกอิริยาบถของตัวเอง ผมว่าถ้าเราทำด้วยไม่มีความโลภ ทำด้วย เอ่อ สติของเรา วางแผนได้เป็นอย่างดีแล้ว ผมว่าทุกอย่างมันชัดเจนได้
ครับ
แล้วจริงๆแล้วผมว่า เป้าหมายของตัวเองเนี่ย ทำตรงไหนมีความสุข ก็แค่ทำตรงนั้นนะครับ
อื
ใช่อย่างผมเนี่ย
ม
เอ้ย แต่ก่อนเนี่ยโลภมาก
ครับ
โลภมากอยากจะได้วันละ หลายพันหลายหมื่น
ครับ
ก็ไม่เอาแล้วครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยได้ตามเป้าหมายสมมติเนาะได้วันละร้อยเหรียญได้วันละสามร้อยเหรียญ
อ่า
เฮ้ยตรงนี้ก็มีความสุข
ครับ
เพียงพอเออ
อืม
ทำแล้วมีความสุขมันจะทำได้ดี
อ่าใช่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 
อืม ถูกต้องก็คืออย่าโลภมีความทำแล้วมีความสุขก็ทำแบบนั้นซ้ำๆ
อื มมันคือความ
ใช่เลย
มันคือความพอใจ
ความพอใจนั่นแหละครับ
อ่าสุดยอดเลยครับ
ต้องเลย
ก็เป็นประสบการณ์อีกหนึ่งประสบการณ์ที่ค่อนข้างดี
ครับ
ใครฟังแล้วนะครับ เห็นตัวเองบ้าง
อืม
อ่า ฟังแล้วรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ฉันติดอยู่
ครับ
ลองคอมเมนต์ปัญหาที่ตัวเองเจอมา
ใช่
วันนี้บางปัญหามันจะอาจ มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่คุณอาจจะได้พัฒนาอะไรบางอย่างก็ได้
ใช่ครับ
นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณคุณเบเทอร์มากๆนะครับที่กล้าจะเอาเรื่องของตัวเอง
ได้เลยครับ
ที่มันแบบแย่ๆ
<chuckles>
ที่มันเลวร้าย คือน้อยคนนะ
ครับ
ที่จะกล้าออกมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าในหลายๆครั้งที่เราเห็นนะครับ
อืม
ในโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย คือมันก็จะมีแต่ภาพสวยหรู
อ่าใช่เลย
มีแต่ภาพที่มันดีๆ
ครับ
นะครับ แต่น้อยคนเนี่ยที่จะกล้าเอาประสบการณ์ที่มันเลวร้าย ที่มันแย่ๆ พูดไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ การเงินการงานสภาพความรักทั้งหมดทุกด้าน
อืม ใช่ครับ
ที่มันไม่ work และมันไม่ลงตัว วันนี้ก็ขอบคุณคุณเบเทอร์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็สำหรับรายการ Pok Innovest Podcast นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้
ครับผม
นะครับอ่ะ เดี๋ยวให้คุณเบเทอร์ฝากช่องตัวเองนิดนึง
โอเคนะผมอีกสามารถติดตามนะผม Better ได้นะผมที่ช่อง YouTube พิมพ์คำว่า
ครับ
Better Wealthiness แล้วก็อีกช่องทางนะผมเป็นเอ่อ
ครับ
TikTok นะผมก็คือเป็นช่อง Best Wealthiness นั่นเองนะผมฝากไว้สองช่องทางครับ
อ่า ครับ โอเคเลยครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฟังแล้วเจอปัญหาตัวเองเฮ้ยคุณเบเทอร์เป็นเหมือนเราเลย
ครับ <chuckles>
นะครับ หรือว่าฟังแล้วได้ inspiration อะไรใหม่ๆ ได้ไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์กับช่อง Pok Innovest ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับ
ครับผม โอเคครับ
สวัสดีครับ